เอาพี่น้องเอาเอาเอาตามสบายนะครับหนึ่งสองสามเอาเอาเอาเปิดเปิดเป็นทางการเลยครับเอา พี่น้องพี่น้องผู้จอยโหด พี่น้องตาโหด เอาเนี่ย ดังกว่าเหรอว่าอะไรไป
ปลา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 
ครับเรือตอนนี้ก็เปิดเป็นทางการโอ้ยปลาอย่างนั้นนะปลากระโห้พวกปลาอย่างนี้เป็นอย่างตัวอ้าว อ่าปลากินครับอืม มาน้ำหลังก็ขายคือเก่าเด้อครับตัวหายให้คือเก่าเด้อผู้ใดมาน้ำหลังก็ขายคือเก่าสองร้อย อืม อ่าปลากำลังห่าวลังหันโอ้ยโอ้ยพวกเราพวกเราปลาเออปลาหลายนะพี่น้องเด้อคนพอดีซ้ำนี่เออพอดีซ้ำนี่พอยังอยู่เจ้าบัดโยนลงไปหยังโยนแหไปใส่ยันเหอะได้ไหลมันท่านป่า โอ้ยตายเออกรรมการอยากกินปลาจะได้กินปลาวะเนาะนี่ปลาไปน้ำพอยังอยู่ โอ้ตอนนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่มาสนับสนุนปลาก็เอาให้ตามเวลานะกันมาหนาวก็เอาอยู่บนมือรถพระเจ้านะ <laughs> เออเอาตามสบายพี่น้องพี่น้องเอา คณะกรรมการกันเบิ่งเด้อทางหิมทางใต้ทางเหนือให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วน้ำกันบ่แม่นให้ลงเอาเปรียบกันเด้อพี่น้องเด้อให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยกันสุคนนั่นแหละอ่า เงินกับว่าไปใส่ดอกมาพัฒนาน้องปลาปีหน้าจะเอากุ้งมาปล่อยประมงคนมาเมืองแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิเอากุ้งมาปล่อยประมาณอ่าเป็นหมื่นนะครับกุ้งก้ามกรามกุ้งก้ามกรามแล้วก็อ่าแม่มันปลาอย่างเนาะตอนนี้เนาะเดี๋ยวนี้รอกองด้วยการนี่มึงมึง เก้าโลกขึ้นนะบาทนี่ปลาอย่างน้อบาทนี่ ปลาบึกมือเอาขึ้นได้วะเอาตัวเดียวก็พอตัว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 โอ้ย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 ปลาบึกบักใหญ่บาทนี่ปลาอย่างพวกนี้ เอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อให้ได้ปูได้ปลาเมื่อกินสุขุสุคนนั่นแหละเออ อันนี้ก็เป็นส่วนเกินของน้องนั่นก็นี่ก็เลย อยากเอาปลาขึ้นปลาใหญ่ขึ้นเพิ่นอยากเอาปลาใหญ่ขึ้น อยากเอาปลาน้อยมาปล่อยอ่ะมันกินกัน ประมงก็มาแล้วโอ้แม่มึงโดดกูนะ เอ่อประมงกับเพิ่นมาเบิ่งแล้วว่าเอ่อการดูแลรักษาเอ่อเป็น ที่น่าพอใจเพิ่นก็เลยเอ่อที่มาดูแลซอยต่อนำนะอันไหนมันดีบ่ดีเพิ่นก็สิได้มาแนะนำนะครับเนาะเออ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อพี่น้องนักกีฬาจับปลาเอาเบิดมือมานี่เออ ให้เอาจนเกลี้ยงน้องให้ดีปลาหน่อยสิได้มาใหญ่สิได้มาปล่อยมันสิได้ใหญ่ เออ คำว่าสูบบ่หยังนะครับสิปล่อยให้พี่น้องเอาเต็มที่ ใครล่ะไม่หยังล่ะ เฮ้ย โอ้ยเราบ่รู้เราใส่ของเรา เออย่านปลามันหลุด ปลา กับสมวนสมควรอยู่กับพี่น้องเนาะเอา ให้ความสามารถเด้อบาดนี่ตามสบายแล้วเบิดมือ ไว้ระวังปลาตับเอิกเด้อ ทางใต้หุ่นระวังปลาตับเอิกเด้อ เอาไป
โอ้บ้า
โอ้ ทัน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 โอ้ย
อ่า
มวยการพอดี ทันบ่ทันบ่ เอาเอาทางกองไฟทางผุนก็เอาไอ้ทันเด้อ แหสีชมพูน่ะ เอาไอ้ทันได้เอาไอ้ทันได้ผุดปลากำลังโดดอยู่ผุดเอาโดดเอาเรือกับมีบาทเลย เอา ไม่ไม่ไม่ปลาตับหัว เออ เออโอ้ไม่ลุกไปล่อปลาให้เลย โอเคบ่ เออ เอานักล่าปลาบูอยู่แล้ว เอาได้ทุกคนมันนี่ให้ได้ทุกคน ผู้ใดผู้น่ะ เอาเอากระคักได้เอากระคักได้ผู้นี้
ใช่หนาว
เอาไผหิวข้าวแล้วมากินข้าวอยู่พี่เด้อกองอำนวยการเด้อกรรมการเด้อ กรรมการขายบัตร หรือแม่บ้านนั้นคนมา ลงปลาก็มากินข้าวอยู่พี่เด้อไผหิวข้าวก็ได้ อากาศเย็นสบายมื้อนี้ เปิดพัดลมให้เบิดมือมื้อนี้บ่ฮ้อน
ครับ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 
ฮะไม่หยังคนหรือปลาหั่น
ครับครับ ผมครับ
ใช่ไหมไม่หยังคนหรือปลาเมื่อกี้นี่
ให้เลย
เฮ้ยมึงมีเผาบ่เดี๋ยวนี้
เอาตัวแทนหมู่บ้านเฮาสามคนสี่คนเด้อมื้อนี้ มีพ่อเฒ่ายุ้ยพ่อเฒ่าเลี้ยงพ่อเฒ่าไม้ แล้วก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่คำจาน ตัวแทนหมู่บ้านเด้ สี่คน
เป็นแต่ได้เป็นแต่ได้จี้ปลาอยู่บ่
สงสัยจะได้จีหอยนี่แหละสี่คนนี่ ตัวแทนหมู่บ้านหมู่สิบสองลงสี่คนมื้อนี้
โทรบอกไปก่อน ขอโทษขอโทษบอก
พอเฒ่าเลี้ยนเอาแต่หอยมื้อนี้เพิ่นว่า
โทรบอกนายกอยู่เมื่อกี้
เอาหอยมาจี
โทรบอกนายกแล้ว
ครับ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 
แล้วว่าสิบ่ได้ให้ไฟฟ้า
ใช่ใช่ ถึง
บ่ได้หนาวรถหวอรถโรงพยาบาลมานะเด้อ
ที่ได้บักยุ้ยอยู่ที่ได้บักยุ้ยอ่ะ
นี่นี่เด้นี่นี่
เฮ้ย
ไปเรียน
เออ
อันนั้นบ่มึงได้นั่น
ว่าได้ปลาขาวตัวนึง
เป็นตักเอายากอะ
ซับของเนี่ย
เฮ้ของกันลงมุดพญาเลียนลงมุด
เฮ้ย
อันขี้ยางเอาหลักขึ้นได้ครับหลักนะ เอาหลักขึ้นมันจังสะดวก
จะเห็นปลา จีนมันเต้น
ดึงหลักขึ้นโลดนั่น
บอก
ไม่
ปลาจีนน่ะมันเต้น
หลักกูมีหลักกูซักไว้ซื้อบ่บ่ได้ลงหมวกก็จะดึงขึ้นตัวนั้น
เนาะ หรือมันบ่ได้เอาปลาจีนในเฮาบ่
เพราะว่าสงสัยอัน
ฮะ
แล้วมาปักไว้เขาหนาวเขาเลยบ่มา
หรือปลาจีนน่ะไปอยู่หนองบึงโค้งเบิดบ่
มาเนี่ยมาเบิด เมื่อเขาขายบ้านเขาต้องหาบ้าน
โอ้ยน่ะป้วนน่ะข้างหน้าน่ะ
หาคลิปหาคลิป เอาหาคลิป เนี่ยเมื่อครับสิบสิบเมื่อครับ ไม่คุยเรื่อง
หลายโซ่หลาย
ไหนล่ะ
โอ้ปะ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 
ทางหลังทางหลังผู้ต้อยทางหลังตัวตึงเลย
มันอยู่ในแหคนมันอยู่ในแห
โอ้อยู่ในแหเพื่อนมันออกวะ
ว่าท่านออกแล้วว่าท่านเห็นห้าวอีก
ติดตัวเพื่อน ตำหน้าผากได้ผู้ซอยเอ้ย โอ้เย้ยขนาดเลย
ที่ใดบ่ได้อยู่
เห็นอยู่ทางหลังแล้วพี่
ผมเป็นข้าแหด่างหนึ่งผมสองด่าง พี่อยู่พี่
ผมบ่บ่จะบ่เ
อยู่ทั้งพี่พี่พี่ทั้งใต้พี่พี่ทั้งเหนือพี่ด่างหนึ่งน่ะ
โอ้อยู่ในแหล่าบ่
ผมผมสามด่าง
โอ้มันเป็นแหล่านี่เลยค่ะ
โอ้ยผู้ทางใต้เอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เอาให้ได้เออ มันไปทั่วละปลาก็ได้
ระวังแขเด้อพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะถึงยังดีอยู่พุ่นอ่ะ เออปล่อยแขนำได้
น้องพลอยไปย่านเนี่ยแข นั่น ท่าน ท่าน ผู้กองไปย่านเนี่ยแข มันว่ามีแข
ปากแขกบ่
นั่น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 เห็นประตูบ่นั่นน่ะโป๊ขึ้นนั่นนั่นนั่น
โอ้
พุ่นเป็นยังไงน่ะ
เฮ้สามด่างคุณเฮแล้วน่ะ
บึกบ่
นั่นดีนั่นดี
อ้าวผู้ซอยตึงเห็ดแล้วตัวบักง่ายบาทนี่
ปลาบึกได้แล้ว
เกียร์จ้ะ
ว่าใหญ่ไว้
ได้ปลาบึกโตบักง่ายประมาณห้าโลเด้อตัวนี้
ใช่
เหลือแดงๆผู้หัวเหลือบๆยืนอยู่ผู้
ไง
ตัวตึงเห็ดแล้วห้ากิโลขึ้นเด้อตัวนี้ ลองอยู่นี่ได้แล้วบ่
อืม
เขา มักเข้าอะไรบ้าง อะไรคะ
เสียงไหน
แกทำมาที่ไปตลาดเล่นนู่นนี่
เอพินเอพิน
บ้านไหนฮะ
ไปไป ไป
นั่นเนี่ยเสียงเอ
ไปไปไป ไป
โอ้ยตัวเดียวน่ะคืน
ไป เอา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 เสียง เอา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 เสียง เอาเสียง บ่
โอ้ยดีซ้ำความมือนี่เลย มุดหันคอยว่าไม่ได้ปลาบึกยักษ์
ว้าว
ที่ไหนที่ไหน โอ้
ตาห หนุ่ย
จ้าจ้า
เนี่ย
ออกมาเอาเกลือออกมา
ทางที่ที่เดียว ปลาบึกตัวนั้น
ไปก้อยแก้ม
เขา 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 เขา
พอดีนะ ไม่ใครพี่ดอกน่าจะได้บ่ปรับ
โอปา
ปลาต้องโก
เออกู
เขาบอกคนไทย
อ้าวอะไรแม่ไม่
บอกเต้น
ทั้งหลังทั้งหลัง
อืม เอา ปิง มีปิงบ่ว่ามีปิงหอยแรก
ก็เว้าบาป
มือบีก็
ขายเบิดแล้ว
อีใช้แบบบีก็ไม่มี เบอร์ อีใช้
นั่นได้แล้ว
บ่
พญาเลียนจะเป็นไหนพญาเลียนน่ะ หอยสองหน่วยบ่
โอ้ยผม กำนันเราไปตัวทอ
ทำผู้ใหญ่ ไปไปวาง ไม่บ่
อ่าเดี๋ยวคน
ไม่เพียงเลยนะปลาบ่ โอ้รถได้ใหญ่แล้วนะเราลงปลาแก่ได้ตัวนี่ปลาแก่เด้อ
ว่า
เกิดผู้เฒ่าก่อน ของผู้เฒ่า มันแม่ กำลังที่สิบ เบิ่งเบิ่งบอกไปเบิ่งให้แน่เทียบว่ามันน่ะ ฟิวขาด ฟิวสูบน้ำบ่ ฟิวฟิวใดสูบน้ำนะ ฮะ เออนั่นแหละ เปิด โทษโทษผู้ใดหาหาเจ้าวงหมูใส่ มันคู่
หาเหี้ยแล้ว แล้ว
พร้อมแล้วบอพร้อมแล้วบอ ครับผมกำลังมากับมี เอ้า เพิ่นมากำลังมาฮอดกับมีเพิ่นว่านั่นกำลังมาเอ่อเม็ดสู้กำลังจอด ครับเพิ่นลงน้ำก็สิได้เปิดรถนะครับนี่ก็พี่น้องก็ด่าแหถ่าแล้ว
เอาให้เบิดเด้อปลาบึกนะเอาให้มันเบิด
เห็นบ่
เอาเซียนใหม่งมอย่างเดียวเซียนใหม่ อ่า
หอย
โอ้ยมักงมหอยกันเลยแต่หอยเนาะใหม่เอ้ย
สลอย
งมขึ้นมาหลายๆเนี่ยเขาว่าไม่เท่าว่าเอาหอยขึ้นมาเนี่ย อืมเรางมเลยเด้อบาดนี้ทักทางเหนือพี่เด้อเรางมเลยเด้อวันนี้เราจิกไว้เราปลาคอใหญ่แล้ว อ่าตะยุ้ยถอดเสื้อสูทแล้วบัดนี้สู้แล้วบัดนี้ ไม่อย่าให้มันออกได้แหนั่น จิกไว้ได้ ไปได้ปลาเบิกไงแนวย่อขึ้นโซ่เนี่ยเด้อ
เลื่อนมาว่าว่ากันเหย้าก็ตะโหดไปวังสิบโมงวันนี้ไปกินข้าว ไปกินข้าวเลื่อนมาแล้วกินมามานอนต่อยนะคะ จนเลิกตีสองเลยเนาะ จนเลิก
ระวังตำเอิกเด้อคุณน่ะ เอ้ยผู้นักเตะเต้นอีกแล้ว เอามาถือเอาเอาเอามันทันมันทัน
โอ้ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนพันเลยเด้อ ใครจะมาเปิดกับปลาเบิ่งเสียง
ไม่ไม่
ยกเบิ่งบ่ทันเลย
อ่า
ไม่ค่าซื้อปลาเข้ามาหรอวะมื้อนี้นะ อ่าเอาขึ้นมาได้เด้อเพิ่นมาถ่าซื้อปลาเลยเด้อทางพี่ ไปได้แล้วเอาขึ้นมาเลยเด้อเพิ่นมาถ่าซื้อ ปลาจีนปลาจีน
อ่า
เพิ่นอยากได้ปลาจีน ปลาญี่ปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าอยากได้ปลาจีน
ถือแก้วเบียร์ไปไอ้แจ๊เพิ่นเอาในเอาในมือหรือได้เพิ่นน่ะ เอาเนี่ยยังเพิ่นเลยยืนให้เต้นก็สั่นบาดดิ
เมียกระดา
มันม่วนหลาย
หามเลยมึงมาเก็บ
ครับไปอยู่
เมื่อไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยค้น
เดี๋ยว
รับซื้อหอย
มียังมียังมียัง
มา
ขายขายขาย
เอ้ยหมอเสือแดงๆนี่ให้บ้านได้เอ้ย โอ้ ให้บ้านดอน
หัวควนไอ้
เออเมียเมียบอกมาเก็บหอยวะ
สิบหน่วยบ่เอาหลายหรอก
นู่นน่ะโอ้ยเมียบ่ให้แต่มื้อนี้ได้จี้หอยแก้มแล้วข้าวหอมแล้วมื้อนี้
เก็บผม
ไปได้หอยกระแกงขึ้นมาแน่มีผู้ถ่าเก็บอยู่ เพิ่นสิมาจี้ก้อยกิน อย่าทิ่มลงน้ำผู้เก่าเด้อแกงขึ้นมาโลดหอยน่ะ ผู้ถ่าเก็บก็มีอยู่
ยังอ่ะขายยัง
หอย
ขายบ่ ขายบ่
บ่ได้ขาย
บ่ให้ซื้อบ่
จี้นี่แม่ อันนี้แม่
มาเอาให้จะซื้อบ่ เอาไปเก็บ
แล้วเก็บหอยในถุงน่ะข้างหน้าน่ะ
ผม
เมียมาหาเอาแล้วนี่ เออาจารย์โอ้ยบ่ไหวแล้ววะครับกูฮดไปแล้วแล้ววะ
ใจได้บ่
โอ้เราได้อยู่
ปลาอยู่
ทุกคนได้ทุกคนแล้วล่ะมื้อนี้ปลาน้อยปลาใหญ่สลับกันไปแหละให้ได้ทุกคนมื้อนี้ กูหน้าเดียวเราให้ได้ทุกคน โอ้สวัสดีครับท่านสารวัตรครับโอ้
เปอเปอ
เราให้แต่ผัวมาผัวบ่ได้เราละได้อยู่
เมียมีแต่ว่าผัวบ่ได้
ไปไป
เราได้อยู่เด้อเมียบ่ด่าเมียบ่ด่า
ไปเป็น
มากินตัวนึงมาเบีย
เจ็บใจจะไปจริง
ไปเฮ็ดคนอยู่
ไปจริง
บ่ได้เออ
ฮะมันเป็นน้ำบ่ได้เฮ็ดคนนี่
เป็นเฮ็ดคนนี่บ่เป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดคนนะ ขายอยู่นี่แล้วขายอยู่นี่
โดมือเลยได้
เราได้ไปกินทั้งตัวนี่
ปลาตั้งหลายตัวอยู่ในแห่ห้าวมาได้ปลาตัวเดียว
สามโลเนี่ยเอาเบอร์โลนะ
มันตัวละจักโล
โอ้ตัวละสองสามโลพุ่นเลย
มีฮอต
ปาร์ตี้
ฮอดบ่ลูก
ฮอดนะครับ
เฮ้ยหายแล้ว
ประมาณเลยได้ปลาจองโต
โอ้สิบกิโลอยู่ว่าปลาอยู่นี่
โอ้หายแล้ว
ปลาสิบกว่า ไหนรถ ปลาสามร้อยห้าสิบ
ปลาบึก
ผมได้บึกใหญ่สองตัวตัวละสี่สิบโล
โอ้หายแล้ว
อันนี้เราได้จักโตสองโต
โอ้โห
ผมขายไปเบิดแล้วเหลือปลาบึกไปตัวเดียว
เออปลาบึกเนาะ
กลับบ้าน
วัสบู
กลับบ้านแล้วเราได้
ครับโอ้
จะเอาไปร้านอาหาร
โอ้ยไปส่งร้านอาหาร
ไม่ร้านผมเอง
โอ้ไปร้านคนเอง
ร้านผมเอง
ปกติอ่ะเขาขายโลเท่าไหร่
ปลาบึกปลาบึกก็ร้อยนึงก็แปดสิบนี่แหละ
โอ้บ่แพง
ถึงแล้วป่ะปล่อยไว้เลย ปล่อยเลย
จะได้มาที่ได้อยู่บนนี้
ปล่อยไว้นั่นแหละไม่ต้องไปทำอะไรมันดอกมันลมตรงนั้นน่ะ